ผู้ปกครองให้เรียน แต่ก็ให้เรียนก็เรียนไปเรื่อยๆพยายามคลำหาเป้าหมายให้เจอเร็วๆนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น คือมันจะรู้ตัวรู้ตนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับท่าน นะครับ ทำให้เรามีแก่นสารของชีวิตมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้น สำหรับลุงนะลุงมีเป้าหมายของลุงมาตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าอะไรไงเนี่ย เป้าหมายของลุงนะ เด็กบ้านนอก เป้าหมายของลุงคือ กูจะเอาคืนมึงคำนี้ครับ <laughs> คืออะไรรู้ไหม รู้จักรถ รถจี๊ปนะฮะเชฟโรเลตเนี่ย คันมาเริ่มเทิมนะ ไอตัวลุงก็ตัวเล็กนิดเดียวนะไปหมุนไง เวลาเขาจะทำให้เครื่องยนต์ติด โอเคนะ มอเตอร์สตาร์ทไม่ทำงาน ก็หมุนให้มันติด คันหมุนมันอยู่อย่างเงี้ยฮะ มันตีกลับคันหมุนตีกลับปุ๊บเจอที่หน้าผากเนี่ยยิ่งเป็นรอยเลยเนี่ยเป็นรอยแผลเป็นอย่างนี้เนี่ย คันหมุนของเครื่องยนต์หกสูบ ใส่ไปโพ้เลือดไหลเลย มันเหมือนกับ ถูกเอาปูนกาหน้าผากกูเดี๋ยวกูจะเอาคืนมึงไอ้เครื่องยนต์เนี่ยมันติดยังไง ว่าแล้วก็สนใจใฝ่รู้เรื่องของเครื่องยนต์มาตลอดตั้งแต่อายุสิบสี่ปีทั้งไงเนี่ย <coughs> นั่นแหละนั่นก็เลยเกิดเกิดเป้าหมายนั้นขึ้นมานะครับ ก็เลยมารู้จักเรื่องราวของเครื่องยนต์กลไก นะ ก็รู้ไปจนกระทั่งเขียนหนังสือขายได้แล้วกัน ใครอยากจะติดตามคนนั้นนะ ไปติดตามมาดูหนังสือนิตยสารกังปรีเล่มเก่าๆเขียนให้เขามาตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนู่นนะครับถึงปีสองแปด หนึ่งเจ็ดถึงสองแปดแปดถามว่ากี่ปี เกินกว่าสิบปีก็แล้วกันครับท่าน มันก็ มาถึงพัฒนาเป็นบรรณาธิการฝ่ายเทคนิคให้เขาด้วย นะไอ้เครื่องยนต์กลไกเนี่ยครับ ในที่สุดก็มาเป็น บรรณาธิการให้เขาหน่อยนึงแล้วอยู่สามเดือนมั้ง ครับ <laughs> อันนั้นก็เป็นประวัติส่วนหนึ่งก็แล้วกัน <coughs>